สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีในวันที่เราอยู่ที่จังหวัดพะเยาเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่กับเวกัสอยู่ช่องเวกัสนะ เพราะว่า MJ Special พี่แจงเขาถ่ายอยู่นะคะ อยู่ใช้ชีวิตคนเดียวเพราะว่าป่วยอยู่บ้านนะคะ
Okay.
แล้วก็กำลังจะพาเวกัสนะคะ ออกไปข้างนอกบ้างนะคะ เพราะว่าอยู่แต่ในบ้านอดอูมาใช่ไหมลูกอยากไปไหมนี่ให้ดูก่อนว่ากระเป๋าน้องเวกัสนะคะเขาอยากเข้านะคะ เพราะว่าพี่ปิงอะใส่ขวดน้ำเข้าไปด้วยมันทำให้เย็น แล้วก็เขาก็เลยแบบอยากอยู่ที่เย็นๆนี่แอร์ก็มีนี่เวกัสแอร์เย็นไหมไม่เหมือนกันนะแม่นี่เย็นกว่านี่นะคะ คือสิ่งที่เราต้องพกพานะคะ แล้วก็มีแผ่นกันเย็นมีแผ่นเจลเย็นนั่นแหละเดี๋ยวให้เวกัสนั่งกับแม่ไปก่อนนะคะ มีแม่มาช่วยนะ เพราะว่าถ้าเอาคนเดียวก็ไม่ไหวทั้งคอมทั้งกระเป๋าทั้งเวกัสแบบ ตัวแสบแสบมากๆอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านกาแฟนะคะ ทุกคนเพราะว่าตอนเช้าแบบนี้นะคะ พี่มิลินก็จะกินกาแฟใช่ไหมร้านกาแฟนั้นอะสามารถเอาน้องหมาเข้าไปได้ แต่ว่าต้องมีกระเป๋าแบบนี้นะคะไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านกาแฟเลยดีกว่าค่ะ ระหว่างทางที่เราขับรถมานะคะ ให้ดูก่อนแม่อุ้มเวกัสแล้วแม่ก็ง่วง <laughs> แม่หลับเหรอ เวกัสก็หลับแม่ก็จะหลับแล้วนะคะ นี่เราใกล้จะถึงร้านกาแฟแล้วนะคะ นี่อยู่ใกล้ๆเอง ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เราก็เข้ามาอยู่ที่ร้านกาแฟแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูเวกัสว่าเวกัสทำอะไรอยู่นะคะ ทุกคนนี่นะคะเวกัสไม่ใช่ <laughs> แม่โดบกาแฟแล้วค่ะ นี่เวกัสตื่นแล้วทุกคนหลับเจอแอร์เย็นไงก็เลยหลับไปเลยอะเวกัสตื่นขึ้นมาถ่ายคลิปก่อนลูกไม่ตื่นค่ะทุกคนแม่เคาะแรงๆเลย เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะไอ้ลิงน้อย เดี๋ยวเรารอให้เวกัสตื่นนะคะเดี๋ยวก็พามาเล่นในห้องนี้แหละ เพราะว่าตอนนี้นะคะ คนค่อนข้างที่จะทยอยออกไปแล้วนะคะ ระหว่างที่เรารอถ่ายคลิปเวกัสนะคะ นี่พี่วินก็สั่งกาแฟมาแล้วก็สั่งนี่ขนมปังเนยนมน้ำตาล แล้วก็ แม่กินให้หมดนะ แม่สั่งอะไรมากิน ลาเต้ปะกาแฟลาเต้แล้วก็กินกับขนมปังนะคะน่ากินมากมีกาแฟแล้วอันนี้กินน้ำสิงนะคะ ทุกคนโปรดเข้าโอเค กินรอเวกัสตื่นแล้วก็ค่อยถ่ายคลิปเวกัสละกัน ทุกคนเวกัสเจอสาวๆตื่นหรือยังเวกัสโดนบังคับตื่นหลับต่อหลับต่อมีแต่คนเอ็นดูเนาะนี่นะคะกำลังทำปกเวกัสอยู่เลย ตื่นแล้วค่ะทุกคนนี่กำลังฉี่อยู่นะคะฉี่อยู่ฉี่อยู่เวกัสตื่นแล้วฉี่นานมากเพราะก่อนมากินนมมานะคะเวกัสฉี่เสร็จเรียบร้อยมาขึ้นมา ตื่นแล้วครับ เดี๋ยวขอตั้งกล้องดีๆก่อนนะคะทุกคนทุกคนคะเวกัสตื่นแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ฉี่เสร็จเรียบร้อยตื่นมาเสร็จเขาก็ต้องกินน้ำนะคะไม่ง่วงไม่ง่วงไม่ง่วง <laughs> นี่นะคะ เราก็เตรียมน้ำมาให้เวกัสแล้วก็มีสลิงแบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูเวกัสกินน้ำชอบมาก เด็กอ้วนชอบกินน้ำอร่อยไหมเอาอีกไหมเอาอีกไหม กินไวไปหน่อยเช็ดปากก่อนเช็ดปากก่อนเวกัสอยู่ร้านกาแฟนะลูกตื่นมาอยู่ร้านกาแฟแล้วนะงงอะไรอะงงอะไรอะเอาไหมเอาอาหารไหมอะไรเอ่ยเอาไหมเอาไหม มีด้วยแสดงว่าหิวแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้แบบบ่าย 2แล้วไงปกติจะต้องกินข้าวเที่ยง แต่ว่ามาที่ร้านกาแฟมันแอร์มันเย็นอะเนาะลูกเนาะโอเคเดี๋ยวให้เวกัสกินข้าวดีกว่าค่ะโอเคเดี๋ยวให้ดูเวกัสกินข้าวดีกว่าว่าอาหารเม็ดเขาจะกินยังไงนะคะ เอาไหมเอาไหมอ่ะอันนี้อ่ะ หนูหิวไหมลูกหิวไหมอันนี้อ่ะกินให้ทีละเม็ดดีกว่าต้องป้อนนะคะถึงจะกินถ้าให้ไม่กินให้เฉยๆไม่กินค่ะต้องป้อนค่ะอ่ะ อร่อยจังเลยแม่ป้อนข้าวเนี่ยอร่อยจังเลยอ่ะ อุ้ยตกเองก็ไม่หยิบกินเองด้วยอ่ะลองกินเองอ่ะลองกินเองกินไหมอุ้ยหิวไม่ทันอ่ะหิวอ่ะแม่ป้อนช้ากินเองเลย กินไหมไม่เอาอ่ะ นี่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 เออป้อนไวๆหน่อยแม่ไม่ทันใจเลยอ่ะอ่ะอ่ะไวไปไหมเดี๋ยวไม่ทันอ่ะ ยายนั่งหัวเราะทำไมอ่ะ โอ้ย โอ้ sorry sorry ป้อนช้าจังเลยแม่ เดี๋ยว no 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 ตกนะอันนี้ให้กินก่อนกินก่อนให้กินก่อน มันติดหน้าอกลูกนี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เวกัส พอยังอิ่มได้แล้วกินเยอะอ่ะเม็ดสุดท้ายเหลืออีกนี่อีก2 เม็ดเหรออ่ะ2 เม็ดสุดท้าย2 เม็ดสุดท้ายแล้วนะโอเคเกลี้ยงแล้วนะคะเวกัสกินเก่งมาก กินน้ำก่อน หมดแล้วลูกหมดแล้วไม่เอาไม่ไปกลัวตกไปหายายป่ะแค่เวกัสกินข้าวอิ่มแล้วมองสาวอยู่มองสาวอยู่เก่งจังเลยกินหมดแล้วกลัวอะไรลูกปวดอื้อหรือเปล่าร้องแบบนี้ปวดอื้อหรือเปล่า อ่ะอื้อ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 นี่ยายเอาเพื่อนมาให้นี่เอาไหมเอาไหมหนูเอาไหมเล่นต่อนะคะมีเพื่อนหรือว่าปวดอื้อเอาดีๆบิดขี้เกียจก่อนบิดขี้เกียจถึงเวลาเล่นแล้วนะคะตกนะเขาจะกลัวความสูงมากหนูไม่เลียลูกหนูไม่เลียไม่เลียนี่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 ของเล่นเวกัสอยู่นี่ลูกอ่ะต้องเล่นกับเขาก่อนนะคะ กินข้าวอิ่มแล้วก็พลังจะเยอะหน่อยอ่ะ เสียงอะไรอ่ะสงสัยตลอดวันเลย เดี๋ยวให้เวกัสเล่นกับพี่หมาใช่เปล่าน้องหมาน้องหมาเล่นกับน้องหมาใช่ไหมเวกัสนี่ก็ขี้สงสัยไปหมดเลยปวดอึไหมกัส จ้าเอ๋ เดี๋ยวให้เวกัสเล่นไปก่อนนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าเวกัสจะทำอะไรต่อ หลังจากที่เล่นกับพี่หมาไปนะคะ แป๊บเดียวอะหลับอีกแล้วอะเวกัส ไม่ตื่นแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันในรถเลยละกันโอเคไปแม่ อุ้มหลานไป โอเคทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ขึ้นรถมาแล้วนะคะ แม่ขอเวกัสหน่อย นี่เป็นคลิปหนูนะลูก ช่องเวกัสนะคะ เห็นไหม เวกัส ตื่น ไม่ตื่นน่ะ เย็นน่ะ นอนกับน้ำแข็ง เด็กอะไรเนี่ยชอบนอน นอนทั้งวันทุกคนอยากให้ดูหน้ามากเลยเดี๋ยวถือก่อนนะแม่ ถือก่อนถือก่อนแป๊บนึง ให้ดูความแบบมีแลบลิ้นออกมาด้วย ให้ดูเด็กเวกัส กัส กัสลูก นอนกับน้ำแข็งเนาะมันเย็นน่ะเนาะเข้าใจแหละ อากาศเมืองไทยมันร้อนน่ะกัส ไม่ไหวอ่ะร้อน เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะออกมาไหมกัสออกมาไหมลูกออกมาไหมออกมาปะไม่เอาจะนอนได้ยินเสียง ไม่ฟังแล้วค่ะทุกคนออกมาไหมมันร้อนลูกออกมาเร็วยายช่วยทำหน่อยโอ้สีผมยายแซบมาก มันร้อนใช่ไหมเวกัสกัสเวกัสนั่งไม่ยุ่งคนจะนอน ดูดิขนหนูเปียกหมดแล้วลูกหนูจะนอนตรงนี้ กัส จับเบาๆเฉยๆนะโอเคทุกคนเวกัสขอตัวไปนอนก่อนนะลิ้นเนี่ยจำเป็นไหมเนี่ย โอเควันนี้นะคะพาเวกัสมาเปลี่ยนที่หลับแล้วกัน บ๊ายบายทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะผมจะลงคลิปบ่อยๆถึงแม้ผมจะหลับก็ตามกัสถ่ายคลิปหน่อยลูกหนูไม่มีคลิปลงแล้วนะกัสทำงานหน่อยลูก แม่ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายจะนอนหันหลังให้ละบ๊ายบายค่ะแม่บ๊ายบายเร็วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs>